สวัสดีครับตอนเช้าๆของวันที่สิบหกนะครับเนาะทางช่องยิ้มแล้วรวยได้มาอ่าทำพิธีขอ โชคขอลาภนำปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮานะครับเนาะที่หอแม่ครูหอมหวนครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับรายชื่อที่ทางช่องยิ้มแล้วรวยกับแตงโมพารวยจะนำขึ้นถวายครับเอาโชคเอาชัยนำปู่นะครับที่ทาง เอฟ ซี เพิ่นส่งเงินมาทำบุญรวมทำบุญกับปู่เฮานะครับเนาะก็มีมุนฤดีจันทะทองนะครับเด้อแล้วก็คุณ อ่าอนนท์ชัยครับศรีจันทร์ครับแล้วก็ อ่า คุณชาติชายถวายน้ำนะครับเพื่อคือเป็นรายชื่อที่อ่าเพิ่นมารวมทำบุญกับ ฝากมาทั้งเกแตงโมแล้วก็ยิ้มแล้วรวยนะครับกับ ขอบบุญขอบคุณแทนแม่ครู่หลายๆนะครับเด้อครับก็ที่มาร่วมถวายทำบุญอ่าสร้างพระสังกัจจายสร้างหอระฆังสร้างองค์ปู่พญานาคเลย ครับที่ทางช่องยิ้มแล้วรวยแล้วก็แตงโมพารวยจะได้นำขึ้นถวายปู่แล้วก็แม่ครู่ให้นะครับเนาะทั้งพวงมาลัยไปปลาชาติชายถวายน้ำทั้งเกตแตงโมได้นำขึ้นถวายเด้อครับเด้อครับก็เป็นยี่สิบห้าพวงครับที่จัดให้แล้วของปลาชาติชายครับได้นำขึ้นถวายปู่มือ อ่าเบิกโชคเบิกชัยนะครับเนาะของมือของวันที่สิบหก ครับทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องนะครับเด้อ อ่าติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อสวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นเช้า รอบเช้าๆนะครับรอบตีห้าของวันที่สิบหกนะครับเนาะทางช่องยิ้มแล้วรวยได้มาหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวครับมาอ่า อ่าล่ำถวายขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะแม่ครูเพิ่นจะพาลูกศิษย์ลูกหาล่ำถวายปู่ตอนเช้า อ่าเช้ามืดเนาะครับเนาะประมาณตีห้าครับล่ำขอโชคขอลาภอ่านำปู่ตาปู่ชีปะขาวนั่นเนาะครับเนาะนำ ปู่พญานาคเฮาครับองค์ปู่พญานาคเฮา กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดรูปกระดิ่งกดติดตามกำลังใจทางช่องครับ อ่าครับเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆล่ำอ่าขอโชคขอลาภองค์ปู่นะครับเนาะองค์ปู่สิเป็นประจำของวันที่สิบหกตอนตีห้านะครับเด้อทางช่องยิ้มแล้วรวย ครับอ่าได้มาขอโชคขอลาภนำปู่
เอาเด้อคันว่าโยกอง
อ่า ปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับเนาะ
โยกองใบตองผู้แหวนลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าคอยขอนำคุณคำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ เมื่อนี้ทั้ง อ่าแอดมินช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านเนาะครับเนาะให้มีโชคมีลาภไปนำกันนะครับเด้อให้เศรษฐีเป็นหมื่นล้านพันล้านเด้อครับเด้อ
โอว่าบายสีผู้มีบรรหาพญานาค พระอาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปรุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
ซอยกันจุดธูปภาวนาให้เลของค์ปู่เฮาเขานะครับเนาะครับ
ทุกแขนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจช่องยิ้มแล้วรวยครับ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศา ลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี
แม่ครู่ได้พาลูกศิษย์ลูกหาครับอ่าล่ำถวายเบิกโชคเบิกลาภตอนวันที่สิบหกตอนเช้าๆนะครับเนาะ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงนำนำคำเอาคำจากอ่อนอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกพลังถวายให้ปู่ฟังเทิงก่อน โอว่าบายสีคู่นี้บรรทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยบุญ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจะอ่อนอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกพระรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ เอาเด้อคันว่าอยู่ตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายขันเบิ่งเลี้ยงเสียงหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีอาขอในพ่อนำคุณคำ
องค์ปู่ ตาเฮาได้ลงแล้วนะครับเนาะโอ้ครับ รับเบิ่งรับชมนำกันนะครับเด้อ
โอว่าใบสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
เบิ่งโม่เมื่อปู่เฮาไปนำกันครับปู่เฮาสิให้
ลงนอบน้อมจอมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
ไว้ให้เลขให้หวยตัวใดครับโปรดสังเกตเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ
ผู้แคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยอยู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงนำนำคำเว้าคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายนวลเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเทิงคอ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
อ่า ปู่สมนะครับปู่สมได้มายินดีครับ
ลงนอบน้อมจอมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
มื้อนี้นะครับเนาะ ครับ
ผูกแขนไต่ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนำกันเด้อครับเด้อ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกลางวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อน
องค์ปู่สมนะครับเนาะปู่สมเพิ่นประจำอยู่วัดโนนจำปาครับ
จังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายนวล
ครับเพิ่นก็ได้มาร่วมพิธีร่วมยินดีครับ
เทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึง
อ่าพิธี อ่า อ่ารำถวายขอโชคขอลาภนำองค์ปู่นะครับเนาะ ก็ภาวนาให้หวยปู่เฮาเขานะครับเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับ ครับ ก็มารับเบิ่งรับชมไปนำกันนะครับเนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสือผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน่ สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้งอ้อยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงบ่เสาหัวได้นั่งพิง นอเสา
ครับองค์ปู่สวมได้บอกหาศูนย์นะครับเนาะเพิ่นได้ใบเป็นไม้ความดีใจครับดีใจที่เพิ่นได้หอห้องครับเพิ่นนำมาอ่าหอ ปู่ชีปะขาวนะครับเนาะ ปู่สวมได้หาศูนย์นะครับเด้อ
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้มันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมีมีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดล
ครับนี่ก็เป็น ปู่สวมในโชคให้ลาภนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วด้วยนะครับเด้อ
ขอ วอนท่านเทวดา ขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลุ่มฟ้าคุ้มลูกอดตายลูกสิลำถวายให้ปู่
ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอให้ ทาง เอฟซี
ราวี
ทั่วประเทศเนาะที่เป็น
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร
เอฟซี นะครับเนาะกับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องแล้วก็ให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆนำกันนะครับเด้อมื้อนี้เป็นมื้อ
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุข
สันวันดีครับครับ ก็ห้าศูนย์นะครับเด้อที่ปู่สวมเพิ่นได้บอกมื้อนี้ครับ
ขอ วอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้า มาวอนไหวลูกแยง เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอพรไทยบารมีเจ้าปู่ขอพรไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งร่วมกันสร้างพระท่านให้เสริมทรงบารมีสร้างพระท่านให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลุงออมต่อพระองค์ลุง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายจะสร้างความดีขอบารมี
ครับปู่สวมเฮาได้ลงเรียบร้อยแล้วครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อนี่ปู่สวมเพิ่น
หายใจให้ลูกหลานอีก
ดีใจว่าเพิ่นได้หอ
ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี
อ่าหอนั่นเพิ่นนะครับเด้อหอประทับเพิ่นอ
ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่
ยู่วัดป่าโนนจำปาเพิ่นก็ มาที่หอปู่ชีปะขาวเพิ่นก็ได้ให้ลูกหลาน
ขอพรไทย
ห้าศูนย์นะครับเนาะ
ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งร่วมกันสั่งพระท่านให้เสริมทรงบารมี
อันนี้เป็นของปู่สมนะครับเด้อ ปู่สมยาสอน